แต่ติดตามตาตารีวิวตนตั้น
โอเค วันนี้วันนี้ได้อาเธอร์ได้อุปกรณ์ช่างมาใช่ไหมครับ
ไป
ได้ วันนี้เราซื้ออุปกรณ์ช่างมาใหม่ เดี๋ยวเราจะมาแกะ เราจะมาแกะดูกันนะครับ
ตัวตาตา
ว่าอุปกรณ์ช่างเป็นยังไงบ้าง มีอะไรบ้าง
ในนี้หมด
นี่ก็คือ วันนี้อาเธอร์จะเป็นวิศวกรครับ
ไม่เป็นไร
นี่คืออะไร นี่คือ นี่เรามาแกะมาดูกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง
เอ้าเตะไม่ได้ ไหน แม่ตามันออกไม่ได้
นี่ ได้ นี่ไงครับ เดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์ช่างออกมา มันต้องใช้แรงนิดนึงครับ นี่เราได้อุปกรณ์ช่างมาใหม่ เราซื้อมาแค่เท่าไหร่เองวันนี้เราไปโลตัสมา เราซื้อมาหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม
หนึ่งร้อยบาท
มันมีของเล่นมาลดราคาเยอะมากวันนี้ เราเลือกของเล่นไม่ถูกเลย โอเค โอ้โห
เตะนี้เตะนี้หน่อย
อุปกรณ์ช่างของเธอเยอะมาก
เตะนี้เตะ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 ใช่เตะนี่ยังไง
โอเค โอเค
เตะนี่กันนะ นะ
อันนั้นเป็นหมวกวิศวกรนะครับ
นะ
นี่ โอเค นี่ ได้อะไรมาบ้างครับ อุปกรณ์ นี่เป็น tool set tool set นะครับ อุปกรณ์ไขวิศวกร
เอ้า
มีอะไรบ้าง อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
บอกบอก
ป๊อกป๊อกป๊อกเรียกว่าอะไรครับ
บอกบอกบอกตอนนี้
นี่เวลาเรา
ตอนนี้
เขาใส่แบบไหน ใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ได้ได้นี่
นี่หรือเปล่า แบบนี้ไหม
ได้นี่
ใช่ไหม อันนั้นใช่ไหมครับ อันนี้อุปกรณ์ตรงนี้
นี่ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้เลี้ยว
อันนี้คืออะไร
นี่เลี้ยว
นี่หรือเปล่า
ได้แบบนี้
นี่แบบไหน
นี่ นี่แบบนี้นี่ ที่นี่
ไหน อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวนะ
ตรงนี้
มันไว้ตรงนี้หรือเปล่าลูก นี่มันอยู่ตรงนี้ครับ อันเนี้ย
อันนี้เลี้ยว
นี่มันเป็นคีมใช่ไหม
กินได้เตรียม เลี้ยว ตั้งแต่นี้
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้ ตั้งตรง
นี่ อันนี้ตรงอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า นี่อยู่ฝั่งนี้
นี้ ตรงนี้
โอเค อันนี้สามอันอยู่ตรงนี้ นี่ เราก็ได้อุปกรณ์ที่เป็นเซต
นี่
โอเค
เจ้าเจ้า
ใช่ไหม แล้วเราก็เอามา ติดไว้ที่เอวใช่ไหม
ไปไม่เอง
โอ้โห ได้ต้องเป็นมีอีกอันนึงไหม
พี่อานนท์
นี่ เอานั้นมาด้วยครับ
นั่นเลยจ้ะ ใช่เหรอ
นี่เป็นเข็มขัดใช่ไหมเป็นเข็มขัดของวิศวกร
เป็นตะ เป็นตัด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 
เราต้องใส่ให้เสร็จก่อนหรือเปล่า เราต้องใส่เข็มขัดให้เสร็จก่อน
ตัดตัด
นี่เราให้อุปกรณ์มาเรียงกัน นี่
มีตัดมีใหญ่
โอเค
เจโออี
ไหน
ไหน
มาลองใส่ดูสิ
ลองจับดูสิ
หันหน้ามาทางนี้
อืม ไหน
อ่ะ ใช่ไหม เอาอุปกรณ์ เอาโต๊ะออกมาให้อาเธอร์ยืนตรงกลางนะครับ อ่ะ จะได้โชว์เพื่อนๆว่าอาเธอร์กำลังจะใส่อุปกรณ์ ไหน โอ้โห เท่มากๆเลยนะเนี่ย ไหนล่ะคะเนี่ย อันนี้ตัว ที่
มิน
แม่ดูก่อนสิ
อะไรเนี่ยไม่ได้อ่ะ
อันนี้หรือเปล่า อันนี้ก็คือตัวนี้หรือเปล่า ไหนดูสิ ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ อันนี้มันอยู่ตรงนี้ โอเค แป๊บนึง นี่เข้าไปตรงนี้ไง พอดีไหม
หมดดีเอ๊ะ
โอเค ได้อุปกรณ์ ได้อุปกรณ์ช่างเรียบร้อยยัง
แบบนี้แบบนี้
อ่ะ ใส่หมวกครับคราวนี้
หมูตับ
โอเค นักวิศวกรน้อยจะไปทำ ซ่อมประตูใช่ไหม
ได้เจ้ามาดู
อ่าดูสิ
เจ้าทำเอง
โอเคครับ อ๋อ นี่ไง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ต้องติดกันไว้แบบนี้หรือเปล่า ต้องเอาอันนี้ออกก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
ต้องหมุนออกให้หมดก่อนนะแม่หมุนให้นะครับ โอเค นี่ อันนี้เอาออกแล้ว อันนี้ต้องให้แม่ออกให้ก่อนครับ อ่ะ เนี่ยเธอ อ่ะตอกไป
ไม่เป็น ไม่เป็น
หมุนหมุนหมุน โอ้ยหมวกค่ะเธอ ของเราต้องมีเชือกนี่ นี่ อันนี้ไงครับ นี่หมุนแบบนี้ครับ
ไม่เป็น
โอเคครับ หมุนนะครับ โอ้วิศวกรน้อย เท่มากๆเลย เท่มากเลยครับอาเธอร์ครับ โอเค แล้วก็มาใส่น็อตตรงนี้ใช่ไหม นี่คือวิธีการใส่ ทำน็อตนะครับ อ่า เราก็จะได้แน่นๆนะครับ แน่นหรือยัง ตอนนี้แน่นหรือยัง โอเค อ่า แล้วเราก็เอานี้ใส่ครับ มันก้ม อ่า ไม่เป็นไร เวลาทำงานก็ถอดหมวกก่อนก็ได้ครับ
นี่ที่ทำอะไร
นี่ แล้วเราก็หมุนใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใส่มันใส่ตรงนี้
อ่า คีบ
นี่
หมุน เอาติดตรงนี้นะ นี่เป็นครีม ได้ไหม
ทีมทีมได้
ตะคว่ำตัวนี้ หมุนแกะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอเค เรียบร้อยครับ อ่า ต่อไปเป็นอันที่สองครับ อันที่สอง อ่า พี่เธอกำลังจะทำอันที่สองแล้วนะครับ อ่า อ่า อ้าว แล้วอันนี้ติด มันเข้าไปได้ไหม อ่า ตอกป๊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 อก อันนี้คือค้อน โอเค คราวนี้มันก็หมุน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  หมุนไป อ่ะ อันนี้หมุนนะ อันนี้ก็หมุนแบบนี้นะครับ อาเธอร์ครับ นี่ มันหมุนง่ายมาก ชู่เลย อีกอันนึงครับ อ่ะ หยิบอุปกรณ์ออกมา โอเค แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ ต้องเอาอันนี้ออกก่อน โอ้โห ช่างมีอุปกรณ์เยอะมากเลยนะครับ โอเค อ่า ช่างซ่อม
อืมอืม
เสร็จยัง จะหุงข้าวหุงข้าวไม่ได้หุงเลยจะเที่ยงแล้วเอาไปกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำ
แม่แม่ แม่นี่ก่อน
ป๊อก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  โอเค โอเคครับ เสร็จแล้ว ตอนนี้เราจบการรีวิวนะครับ
ตีโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยระวังโดนน้องนะครับไม่เอา
ตีโอ้ยโอ้ย
ไม่ทำน้อง ไม่ทำน้อง โอเคครับ อ่ะ พี่รัน อาเธอร์จบการรีวิวก่อนแล้วครับ อาเธอร์ครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีคร
บ๊ายับายครับ
บ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้อาเธอร์ด้วยนะครับ นี่มีน้องอเล็กมาด้วย โอเค